ชาวเน็ตกัมพูชาโผล่เคลม ทิมพิธา งัดหลักฐานโชว์บอกเป็นคนเขมร สถานการณ์เลือกตั้ง 2566 ผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนอย่างถล่มทลาย และลุ้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30ล่าสุดชาวเน็ตกัมพูชารายหนึ่งได้โพสต์เคลมทิมพิธาลงเฟซบุ๊กกลุ่มอาเซียนออลโพสต์อ้างว่า เป็นหลานชายของบุคคลรายหนึ่งที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งในกัมพูชา และอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย พร้อมงัดหลักฐานคือรูปในไอจีของนายพิธา แถมยังระบุว่าการที่นายพิธาทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง เป็นการขายชาติ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตไทยเข้าไปคอมเมนต์กันในทำนองที่ว่า ก่อนหน้านี้ก็เคลมบัวขาวบัญชาเมฆ ลิซ่าแบล็คพิงค์คราวนี้ก็มาถึงของพิธาแล้วด้วยความตลกขบขัน